อ่านี่ครับดูติดนะครับ คู่หนึ่งคู่หนึ่งนะครับนี่คู่หนึ่งนะครับผม นี่ครับต้นเล็กๆเขาก็ออกดอกติดลูกได้นะครับ ลูกก็กินได้ใบก็สวยแบบนี้นะครับ ควรจะปลูกไว้ไหมนะครับท่านลองพิจารณาดูที่เห็นแขวนอยู่นี่ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่พอแบ่งกัน แล้วก็หลายท่านให้ส่งกล่องให้ผมไม่สะดวกต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า มือทำไม่ทันครับงานค่อนข้างจะเยอะมากครับผมสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับวันนี้จะมาพามาดูความสวยงามและความน่ารักของฝรั่งแดงอโยธยานะครับ นี่ครับดอก ต้นเล็กๆนะครับก็สามารถไว้ลูกกินผลได้นะครับทีละ สองสาม ผลนะครับถ้าเรายังไม่เอาเยอะนะครับผม ข้อดีของฝรั่งตัวนี้นะครับหนึ่งปลูกแล้วเพื่อความสวยงามก็ได้เป็นไม้ประดับก็ได้นะครับแถมมีลูกกินอีกต่างหากนะครับอันนี้ก็คือ ความสวยงามของเขานะครับ ถ้าเขาโดนแดดแล้วสีเขาก็จะอ่อนนะครับ นี่ครับต้นเล็กๆเขาก็ออกดอกติดลูกได้นะครับ ไปปลูกไว้ทานเล่นนะครับ หวานกรอบอร่อยนะครับผมนะดูติดนะครับคู่หนึ่งคู่หนึ่งนะครับเนี่ยคู่หนึ่งนะครับผม ครับอันนี้ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับเป็นปุ๋ยสูตรแปดยี่สี่นะครับ ดอกจะจะติดดกกว่านี้อีกครับอันนี้เราต้องการให้เขาเจริญเติบโตทางกิ่งก้านใบนะครับไม่ได้เน้นผลนะครับ
อันนี้ตัดได้หรือยังคะพี่ณัฐ
อันนี้ต้องรออีกประมาณสักเจ็ดวันนะครับอันนี้เพิ่งควั่นได้ประมาณห้าวันนะครับ
การควั่นคืออะไรนะคะพี่ณัฐ
การควั่นก็คือการตัดน้ำเลี้ยงจากต้นแม่นะครับนี่ครับ เพื่อให้ต้นตออันนี้เป็นตัวเลี้ยงนะครับเวลาเราตัดไปแล้วเนี่ยส่งลูกค้าความเหี่ยวความเฉามันจะน้อยครับต้นมันจะแข็งแรงเหมือนเราตั้งต้นเขาไว้ที่กลางแจ้งครับ
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็ได้ทำการทดลอง ตัดไปบ้างแล้วแต่ อ่าทดลองตัดไปแล้วไม่เหี่ยวถ้าเกิดตัดแล้วเหี่ยวแล้วเฉาก็แสดงว่ายังไม่เต็มร้อยครับ
ปุ๋ยที่ชอบนี่ก็คือขี้ไก่เหรอคะพี่ณัฐ
อ่าถ้าเร่งเอางามครับ ทุกฝรั่งชอบขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูได้หมดครับ
พอเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาดูแบบสวยมากเลยนะคะ
ใช่หรือว่าปลูกต้นเดียวเป็นพุ่มใหญ่ๆก็สวยนะครับตัดแต่งกิ่งก็สวยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้พี่ณัฐไม่ได้เน้นทำผลเนาะก็จะมีแบบ
ไม่ได้เน้นครับ
เน้นทำต้นพันธุ์
ปลูกปลูกน้อยไปนิดนึงครับนี่ถ้าปลูกสักหมื่นต้นก็แหม เห็นตังเลยครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็คิดว่าปลูกเยอะแล้วแต่ก็ยังไม่พอกับความต้องการของตลาดในช่วงนี้นะครับ พวกนี้ก็จะมาเป็นรอบๆไปนะครับช่วงๆอาจจะไม่ได้ดีทั้งปีแล้วก็อาจจะไม่ได้ดีหลายปีนะครับในเรื่องของการทำกิ่งพันธุ์ครับอันนี้ก็ต้องดูตามจังหวะเอานะครับ ช่วงที่ขายดีนะครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับที่ยัง ไม่มีอาชีพเสริมนะครับก็แนะนำช่วงที่จะขายพวกนี้ดีนะครับคือช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนหรือว่าหน้าฝนก็จะขายดีให้แม่ค้าขายส่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าช่วงหน้าหนาว หน้าแล้งนะครับ ช่วงที่มีงานเกษตรแต่ละจังหวัดนะครับ หรืองานประจำปีหรืองานตามมหาลัยต่างๆนะครับ ช่วงนั้นนะครับจะเป็นช่วงที่ของสวยๆงามๆแปลกๆครับ จะขายดีนะครับ ผมก็ลองอ่า เอาไปปลูก เอาไปหากันว่าอะไรจะขายดีในแต่ละปีนะครับ ก็ไปลุ้นวัดดวงเอาครับ ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ เพราะว่ายังไงถึงเราปลูกแล้วถ้ามันขายไม่ดี เราก็มีฝรั่งกินนะครับ ผมจะไม่ซื้อไปปลูกได้ยังไงครับ ผมสวยขนาดนี้ครับ
สวยมาก
ผม
พี่นัทคะเขา
ครับ
เขาชอบดินแบบไหนคะฝรั่ง
ดินที่เขาชอบจริงๆเขาชอบดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวจะใบใหญ่กว่านี้หนากว่านี้อ้วนปุ๊บเลยสวยครับ
ค่ะ
ดินนี้คือดินร่วนนะครับ ตรงนี้คือดินร่วนถามว่าอยู่ในเกณฑ์ไหนก็คือเกณฑ์สวยพอใช้ได้ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวนะครับโพแทสเซียมสูง รสชาติลูกก็จะอร่อยมากนะครับ ใบก็จะไม่ค่อยหล่นไม่ค่อยทิ้งใบนะครับ
อันนี้เป็นแดงอโยธยาสามนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีแดงศรีสะเกษอยู่นิดหน่อยครับ ผม
ค่ะ
แล้วก็มีซับนารายอยู่นิดหน่อยครับ ผมก็ไม่ได้ปลูกเยอะครับ ปลูกแค่ร้อยสองร้อยยี่สิบสามสิบนะครับ ปลูกแค่นี้นิดๆหน่อยๆที่เห็นแขวนอยู่นี่ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่พอแบ่งกัน แล้วก็หลายท่านให้ส่งกล่องให้ผมไม่สะดวกต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า มือทำไม่ทันครับงานค่อนข้างจะเยอะมากครับ ผม อันนี้ก็ลูกของเขาถ้าเราปลูกทำลูกไม่ทำกิ่งลูกก็เก็บขายได้นะครับ โลละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขอให้ทำให้สวยรสชาติให้ดีนะครับ ของแพงแต่คุณภาพดีนะครับ มีคนซื้อยิ่งห่อแล้วปลอดสารพิษด้วยนะครับ ยิ่งโอเคเลย ท่านใดที่ ชอบนะครับ ลองไปหาซื้อมาปลูกดูนะครับ ไม้เราต้อง ผมก็ไม่ทันเขานะครับช่วงปีหลังๆมาเนี่ยเพราะว่าทำงานหลายหน้าเหลือเกิน อาอาจจะทำไม่ทั่วถึงก็ได้ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่า ลูกก็กินได้ใบก็สวยแบบนี้นะครับ ควรจะปลูกไว้ไหมนะครับ ท่านลองพิจารณาดูเนี่ยครับ โดยเฉพาะต้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยออกลูกแบบนี้เลย เราก็ห่อเก็บไว้กินได้นี่ครับ ออกดอกแบบนี้เลยครับเนี่ยบางคนบอกมันออกยาก ถ้าเราไปหวังผลแบบโอ้จะให้มันออกเหมือนฝรั่งกิมจูออกเหมือนฝรั่งกลมสาลี่มันคงไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ผม ครับ เพราะว่าฝรั่งพวกนั้นก็เราก็ดูเพื่อความสวยงามก็คงไม่ได้แต่อันนี้ดูนะครับ สวย ครับอันนี้ก็ไม่ได้เชียร์นะครับ ก็ เอาไว้เป็นแนวคิดเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าเรา ไม่เห็นคุณค่าของเขานะครับ เราก็จะไม่ได้ เขามาเป็นค่าใช้จ่าย ไม่ไม่มี เรียกอะไรไม่มีผลตอบแทนที่จะมาเลี้ยงดูเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ดูเอาตามความชอบของเราแล้วกันนะครับ จะได้ ถ้าเรารักอะไร เราชอบอะไรนะครับ เราทำแล้วเราก็จะมีความสุขนะครับ ผมครับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้